ตัวเลขไม่เคยโกหก อ่า มาดูคลิกคันนี้นะครับ แรงดันปั๊มอยู่ที่สองร้อยนะครับ อ่า ปกติมันจะอยู่สองร้อยเก้าสิบสี่กับสามตีไปว่าซะว่าสามแล้วกัน ตอนนี้สองร้อย ทีนี้เมื่อแรงดันปั๊มตกนะครับ แรงดันปั๊มตก มัน จะมาโชว์แบบไหน อ่า มันจะมาโชว์แบบไหน เดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ เมื่อแรงดันปั๊มตกมันจะมาโชว์ที่ตัวนี้ ไอ เอ็น เจ หรือว่า time ฉีด คือระยะเวลาที่ยกหัวฉีดนะ ถ้าค่าตัวนี้เยอะ แสดงว่ายกหัวฉีดนาน ยกนานเพื่อให้น้ำมันมันพอเพียงนะครับ เราจะเห็นค่าตัวนี้มันเยอะ อ่า เยอะกว่าปกติ ซึ่งแต่ละรุ่นนะมันจะค่าไม่เท่ากัน บางรุ่น สองจุดเจ็ด สองจุดแปด เป็นมาตรฐาน บางรุ่น สองจุดสอง เป็นมาตรฐานประมาณนั้นนะครับ อ่า ค่าตัวนี้มันจะเยอะ อีกจุดหนึ่ง ถ้าในกรณีปั๊มแรงดันตกมันจะ ดูตรงนี้ได้อีกนะครับ จะดูค่า แอล ที เอฟ ได้นะครับ ตัวนี้คือค่าชดเชยที่กล่องมันชดเชยให้ ซึ่งรถ standard มาตรฐานมันจะเป็น ศูนย์จุดเก้าเก้าแปด นะครับ อ่า แต่ตัวนี้ก็คือมันชดเชยให้จาก เก้าเก้าแปด เป็น หนึ่งพัน ก็คือบวกน้ำมันให้นั่นเอง บวกให้เพราะอะไร บวกให้เพราะว่าค่าแรงดัน basic ตั้งต้นน่ะ มันไม่ถึงสาม อ่า มันอยู่แค่สอง ทีนี้เมื่อแรงดันน้ำมันมันอยู่แค่สอง มันก็เลยไม่ ไม่พอเพียง ไม่พอกิน มันก็จะมีอาการ ติดยากได้ มีอาการวูบ วูบได้ คือน้ำมันไม่พอ จะออกอาการมากในช่วง อุณหภูมิน้อยๆ ช่วงเครื่องเย็น ช่วงสตาร์ทตอนเช้านะครับ เนี่ย ตัวเลขมันจะสัมพันธ์กันนะครับ มันจะสัมพันธ์กัน แรงดันปั๊มติ๊กน้อย แอล ที เอฟ จะติดบวก อ่า แอล ที เอฟ จะติดบวก แล้วก็ค่า time ฉีดจะ จะเพิ่มนะครับ ค่า time ฉีดจะเพิ่ม เนี่ย คลิกรู้สึกถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ สองต้นๆนะครับผมจำไม่ผิดนะ อ่าตอนนี้มันสองกว่าๆอ่า แล้วก็เมื่อแรงดันตกแบบนี้ก็ไม่ควรจะ reset นะครับ เมื่อกี้เห็นไหมว่ามันเป็นโหมดศูนย์ เครื่องเป็นโหมดศูนย์ อ่า ตัวนี้มีความเสี่ยงนะครับ ถ้าเรา reset ให้เป็นโหมดหนึ่งปั๊บ จากรถพอขี่ได้อาจจะขี่ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า จะกลับไป ฉีดน้ำมันในโหมดในโหมดหนึ่งมันอาจจะ ขี่ไม่ได้เลยหรือติดยากไปเลยนะครับ ถ้ารถมีอาการ ปั๊มติ๊กแรงดันตกอย่างนี้ไม่ไม่ควรรีเซ็ตนะครับ